หมิงหมิงมาแล้วจ้า
ทำไมวันนี้อากาศมันดีจังเลยเนี่ย ลม
ใช่ใช่
เย็นสบายเลยอะป้า
ใช่ใช่แม่ เฮ้ย
ไดโนเสา
เฮ้ยเฮ้ยแม่เดี๋ยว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 
ร์
นี่พี่หมิง
ก็เลยจะชวนเล่นซ่อนหา
หนูไม่ทำอะไรอยู่ตรงนี้
อ๋อลูกจะชวนเล่นซ่อนหาทำไมลูกไม่ชวนดีๆล่ะหนูมาแอบแล้วเอาหัวเจ้าลูกทีเล็กขึ้นมาแบบนี้ป้ากับแม่ก็ตกใจหมดส
ใช่
ิ
แม่ก็นึกว่าของจริงตกใจหมดเลยมัน
ใช่ดูสิวิ่งไปเมื่อกี้นิดเดียวป่าราบหมดเลย
มานะขวนมา
หัวนิดเดียวเองดูสิขนาดที่ตัวใหญ่แล้วลูกปั๊มมันต้องเป็นแบบนี้
หรอหุย
นี่
พี่หมิงจะแทบว่าจะชวนอะไรนะ
ดูสิน้ำตาแตกเลยอ่ะ
เป็น
อะไรนะเล่นอะไรนะคะ
ซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบอุ้ยป้ากับแม่ก็ว่าจะเล่นซ่อนแอบด้วยพอดีป้าว่าจะชวนหมิงหมิงอยู่
ใช่ ถ้างั้นเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า แต่แม่ว่าแม่ขี้เกียจนับมากเลยอ่ะ ให้หมิงหมิงนับได้ไหมแล้วแม่ไปแอบได้ไหม
ได้
โอเคนะ
ไม่แม่ป้าว่ามันไม่ยุติธรรม
อ่ะถ้างั้นก็มาโอน้อยออกกันป้า
ใช่ มาเรามาโอน้อยออกกันดีกว่าเพื่อความยุติธรรม
ป้ากับลูกอ่ะพากันลงช้ากันตลอดเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่หมิงสุดท้ายมา
แล้วนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปแล้วนะ
ทำไมพี่หมิงนานมาจังเลยเนี่ย นับตั้งนานแล้วอ่ะ หรือว่านับ1 ถึง 10ไม่ได้ฮะ ว่าไปทำอะไรอยู่ทำไมนานมาจังเลยอ่ะรอนานมากแล้วนะเนี่ยขี้เกียจแล้วนะ
อ๋ออยู่นี่นี่เองรีบไปดีกว่า
อะไรอ่ะ
ได้ผลแล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
ป๋าเป็นอะไรของป๋าป๋าจะรีบไปไหน
ป๋าจะรีบมาแอบลูกกันสิแม่
เอ้าเร็วๆถ้างั้นรีบๆแอบเลย เดี๋ยวพี่หมิงอาจจะมาก่อนนะป๊า
เออ
เอาป๊าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะไปหาพี่หมิงก่อนนะป๊านะ
โอเคโอเค
Okay.
เนี่ยเราจะเอาไปแกล้งป้าไปดีกว่า
อุ๊ย พี่หมิงก็หายไปนานแล้วนะ แต่ทำไมยังมา ไม่ถึงเราสักที แต่ได้ยินเสียงแม่โอ๋ร้องอะไรก็ไม่รู้แหละเมื่อกี้ น่าสงสัยนะเนี่ย อุ๊ย หาง เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน ตุ๊กแกนี่นะ
แม่
แม่
อะไรป๊า
ปาว่ามันนานแล้วนะปาว่ามันเป็นแปลกๆนะ แม่เจอเหมือนกันกับป๊าป๊าไหม
ใช่
ป๊าเจอตุ๊กแกแม่เจออะไร
แม่เจอหนู
อุ้ย แล้วทีเนี้ยพี่หมิงก็ยังไม่มาใช่ไหมแม่
ใช่หรือว่าจะเป็น
หรือว่ามันจะเป็นฝีมือ
พี่หมิง เดี๋ยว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 เจอ
ในเมื่อพี่หมิงเล่นแบบนี้ใช่ไหม
อุ้ยป๊าจะเล่นใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ใช่นี่เลย
โอ้ยอันนี้เขามีเสียงด้วยนะป๊า
ใช่
ลองดูสิ ต้องสนุกแน่นอนเลย
เฮ้ยแม่ป๊าป๊าหายไปไหนอ่ะแกยังไม่หายสนุกเลยเดี๋ยวเราต้องไปแกล้งแม่กับป๊าอีก ไม่ไหนกันเลยอ่ะโดนนายแกล้ง
ตัวนายกับขุนเขาแกล้งดูสิเห็นไหมนี่แหละพี่หมิงอ่ะแกล้งแม่กับป๊าป๊าแล้วเป็นไงล่ะโดนแกล้งคืนอ่ะเห็นหรือเปล่า เฮ้ยเอ้าทีนี้เฮ้ย เฮ้ย แล้วสองคนนี้ก็จะโดนแกล้งคืนเหรอเนี่ยใครจะเป็นคนมาแกล้งเนี่ย ฮะ เฮ้ยป๊าทำไมป๊าร้องเป็นเสียงไดโนเสาร์เลยอ่ะ ถ่านมันจะหมดละมั้งแม่ว่าเนี่ย
ใช่
ป๊าจะไปแกล้งเด็กๆ เป็นไงล่ะป๊าเหนื่อยหรือเปล่าล่ะป๊ารู้หรือเปล่าว่าตัวเองแก่แล้วจะไปวิ่งเหมือนเด็กๆไปได้
เหนื่อยแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว พี่หมิงพอแล้วพอแล้วป๋าหยอกเฉย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆไดโนเสาร์ไม่มีจริงหรอกนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไง
แม่ตาตุ่มพาไปยังนะตาเป็นเพื่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บุยบุย
บุยบุย มีฝากช่อง
อย่าลืมกดติดตามช่องอามีมีทีวีนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณให้ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>